สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ทีมงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการลงพื้นที่มาที่ชุมชนปากอ่าวบางตะบูนเราไปเยี่ยมเยียนสามครอบครัวแล้วก็นำความช่วยเหลือไปให้ครอบครัวแรกเป็นครอบครัวของคุณแม่อีฟนะครับคุณแม่อีฟเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสามคนเรานำทุนการศึกษานำเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันไปมอบให้แล้วเราก็ดูพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมการในการซ่อมบ้านแล้วก็ต่อเติมห้องให้กับทางบ้านของคุณแม่อีทนะครับหลังที่สองเนี่ยเราไปที่บ้านของคุณป้าจุลีซึ่งป่วยติดเตียงเราก็นำความช่วยเหลือเป็นของยางชีพรวมถึงเงินช่วยเหลือเนี่ยไปให้แล้วก็สุดท้ายเราไปที่บ้านของคุณป้าประเทืองคุณป้าก็พิการทางร่างกายเราไปดูเพื่อที่จะสร้างห้องน้ำใหม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยห้องน้ำของคุณป้าไม่มีหลังคาแล้วก็เรื่องของระบบน้ำก็ใช้งานไม่ได้ทำให้ส้วมตันเราก็เตรียมการสร้างห้องน้ำใหม่ให้กับคุณป้าด้วยนะครับสามารถติดตามเรื่องราวต่างๆของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการได้ทางเพจของเราหากท่านต้องการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการท่านสามารถที่จะส่งสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับมาได้ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ นะครับหรือว่าจะร่วมบริจาคเป็นเงินมาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ เก้า สี่ ครับขอบคุณมากครับ